สวัสดีครับ พบกับ RGconquerer นะครับ วันนี้ก็อยู่กันในซีรีส์ตัวเก่า อี พี สอง นั่นเองนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ HITAGI นั่นเองนะครับ สักครู่เพื่อนเรียก โอเค มากันต่อนะครับ เมื่อกี้เพื่อนเรียกนะครับ เราจะมารีวิว HITAGI นั่นเองนะครับ เป็น อี พี สอง นะครับ อี พี แรกเรารีวิวชินละไปนะครับ ก็ อี พี สอง นะ เราจะมารีวิว HITAGI นะครับ HITAGI เป็นสายพลังธาตุน้ำนะครับ เป็นตัวแรกที่ max ใน ไอ ดี หลักของผมนั่นเองนะ มีพลังโจมตี แปดแสนหกหมื่น นะครับ พลังชีวิต แปดล้านห้านะ โอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบกันในด่าน ด่านไหนดี ด่าน ด่าน สามเก้าหก มันเป็นธาตุไม้ใช่ไหม ไอ้ด่านเนี้ยมันเป็นธาตุไม้ใช่ปะ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ เดี๋ยวเราลองไปทดสอบกันที่ด่าน สี่ศูนย์ห้า แล้วกันเนาะ เรามาจะมาทดสอบกันที่ประมาณด่าน สี่ศูนย์ห้า เนาะ เดี๋ยวก็จัดก่อนเลย มา เลเวล HITAGI นะ เดี๋ยวเราก็จะทดสอบกับ Ranger ที่ ไอ ดี สอง ด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่าจะทดสอบกับตัวอะไร เดี๋ยวผมลองเลื่อนที่ ไอ ดี สอง ดูก่อนเนาะ เดี๋ยวหยุดกดคูณสองไว้ อ้าว ด่านแคบแล้วเนี่ย ไปครับ นี่ ตีธรรมดา ตีธรรมดาแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ออก skill หน่อยเหรอเพื่อน เพื่อนออก skill สิ เออ เพื่อนออก skill นี่แหละข้อเสียของการไม่มีออก skill เออ นี่แหละ skill นะครับ จะเป็น max ไปนะเมื่อกี้ ไม่รู้ว่า skill มันจะความกว้างแค่ไหน damage damage นี้ สามพันหกร้อย เท่านะ ถ้าจำไม่ผิดอะแต่ไม่ทะลุนะ สำหรับ skill ตัวนี้นะ เออ รอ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  เอาว่ะ ชนะ <laughs> ตึง ยังไงครับตอนนี้ น้อง HITAGI รวมพลนะ skill พลาดไปหนึ่งนะ ไปกันเลย เอา ตีมันโดนโดนสิ สิ skill ให้มันโดนโดนหน่อยสิ น้อง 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 skill ให้มันโดนโดนหน่อย เออ ไม่นะน้อง น้องเป็นสายพลังธาตุน้ำเนี่ย เราก็ต้องไปหาธาตุไฟนะ เพื่อที่จะได้ชนะธาตุเขา damage น่าจะดีขึ้น นะ เดี๋ยวทดสอบตัวแรกผมจะลองเป็นเสมอธาตุก่อนนะครับ จะเป็นทดสอบกับริมูรุก่อนนั่นเองนะ ริมูรุเทมเพลส เกียร์เป็นเกียร์สายฟรีนะครับ เป็นเกียร์ อ่า เดี๋ยว เป็นเกียร์ค้อนรองเท้ากระเป๋านะครับ เอ้า เชียร์ลงผิดตัว เออ รีบๆจบเหอะ รีบๆจบเหอะ ไม่ไหวแล้ว <laughs> รีบๆจบ กดคูณสองไปด้วย เผื่อมาฟาร์มรอบหน้าจะได้อันนั้น เป็นริมูรุเทมเพสไฮเปอร์แม็กที่ ไอ ดี สองนะครับ สำหรับ skill ริมูรุก็มีฟื้นชีวิตนะครับ ก็ทำให้สามารถที่จะชนะ HITAGI ได้อยู่นะครับสำหรับผมนะ เพราะว่า skill มันมี buff heal เลือดด้วยนะ เดี๋ยวก็ไปทดสอบกันที่ กับ HITAGI นะครับ skill แรก สามพันหกร้อย เปอร์ยกเลิก เฮ้ยฟื้นยกเลิกฟื้นฟูชีวิตต่อเนื่องนะ ก็อันที่สองก็คือ skill กากนะ แล้วก็ skill คืนแร่นะ โอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบกับริมูรุเทมเพลสเลยนะครับ เดี๋ยวก็เอาตัวอื่นออกก่อนนะ แล้วก็ขีปนาวุธที่ ไอ ดี หลักผมจะได้เปรียบกว่า ไอ ดี สอง แน่นอนนะครับ เพราะว่า ไอ ดี สอง เพิ่ง ยู หกสิบแปด นะ ไอ ดี สอง ผมเพิ่ง ยู หกสิบแปด การอัปเกรด อัปเกรด ขีปนาวุธแค่ระดับ หกสิบเจ็ด เนาะ แล้วก็เราจะไปทดสอบกันเลยเนาะ เดี๋ยวๆสิครับ ลำดับล็อกอินล่าสุดนี่ไง ริมูรุเทมเพลสปะทะกับ HITAGI นะครับ มันกันเลย buff หน้าป้อมทั้งคู่นะ ยังไง อุ้ย buff หน้าป้อมอีกรอบ ไม่ลง skill แล้ว โอ้ สำหรับ HITAGI นี่ครับ เป็น collabo ประกรณ์ระนำซีรีส์นะครับ ก็ประมาณกี่เดือนอ่ะ ผมขอนับแป๊บนะ มันมาเมื่อกี่ปีที่แล้วอะรู้สึกว่ามันมาตอนประมาณมิถุนา มิถุนาหกสามหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดก็คือมิถุนาหกสามนะสำหรับ HITAGI ก็คือมาตอนผมสร้าง ไอ ดี มาตอนนั้นรู้สึกว่าผมสร้าง ไอ ดี มาตอนเจมม่วงมามั้งครับ แล้วผมก็เปิดได้เจมม่วงก่อน แล้วหลังจากนั้นผมก็เปิดได้ HITAGI แล้วก็กำลังจะพ่ายแพ้นะครับ ยังไงครับ HITAGI ครับ ยืนยื้ออยู่นะครับ ยังไงครับ HITAGI ปะทะริมูรุเทมเพลตนะครับ สายพลังทั้งคู่นะ ยังไงครับริมูรุมีตายแล้วฟื้นพลังนะครับ แล้วก็ริมูรุก็มี buff heal เลือดด้วย ยังไงก็ HITAGI ก็น่าจะแพ้แหละครับ แต่ก็นะครับ มันยืนนานทั้งคู่แหละเนาะ ก็สองตัวนี้ มันก็ใช้ได้ทั้งคู่แหละริมูรุก็คือมี buff heal เลือดนะ เอาว่ะ เอาว่ะ โดนผลักกระเด็นรัวๆนะครับสำหรับ HITAGI นะครับ สำหรับทีมที่รวมรวมกลุ่มได้น่าจะเป็นฝั่งริมูรุนะครับ เพราะว่า ดูดิครับ <laughs> HITAGI ก็โดนรัวๆเลยนะครับ ขีปนาวุธก็มาแทบจะถูกจังหวะอีกเนาะ ก็ HITAGI น่าจะยืนไม่ไหวแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับตัวต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่อุ้ย สายฟ้าแล้ว โอเค สายฟ้านะครับ ก็ถือว่ายื้อได้อยู่นะครับ ก็ประมาณสามนาทีเลยแหละ โอเค ตัวต่อไปสำหรับ ไอ ดี ทีมป้องกัน เออเดี๋ยวผมไปตัดคลิปสักครู่นะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ตัวต่อไปเลยนะครับ ไปครับผม ก็สำหรับตัวที่สองนะครับ เราจะสู้กัน นัตสึนั่นเองนะครับ เจอกันที่นัตสึที่ ไอ ดี สองนะครับ ไอ ดี สอง ผมมีนัตสึด้วย งั้นเดี๋ยวก็ผมน่าจะลงคลิปรีวิว ไอ ดี สอง ครบเดือนไปก่อนนะครับ เพราะว่า ยังไม่ได้ลงเลยนะครับ ไอ ดี สอง ที่ซื้อมาครบเดือน เดี๋ยวผมก็น่าจะลงเป็น วันที่หกนะครับ หกเดือนหก มันเกินเวลาไปตั้งห้าวันเลยนะ ตั้งแต่ที่ผมซื้อมา ผมซื้อประมาณวันที่ยี่สิบเก้า ไม่ก็วันที่สามสิบเอ็ดเดือนห้าเลยครับ เออ เดี๋ยวผมมารอคลิปรีวิวที่ ไอ ดี สอง พรุ่งนี้นะ สำหรับ ไอ ดี สอง นะ แล้วก็สำหรับนัตสึที่กำลังสู้กับ HITAGI อยู่ณขณะนี้นะครับ ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่านัตสึมันแพ้ธาตุอยู่แล้วนะ สำหรับนัตสึเจอ HITAGI เนี่ยยังไงนัตสึก็แพ้ธาตุอยู่แล้วนะ ก็ HITAGI น่าจะรวมทีมได้นะครับ เดี๋ยวไป ผมจัดตัวที่สามบางพางนะ โอ้ย กดอมตะหน่อย ตัวที่สามผมจะใส่เป็นชนะธาตุแล้วกันเนาะ ตัวยืนไม้ ตัวยืนไม้ มันไม่มีตัวยืนไม้เลยเหรอ ใส่ตัวนี้แล้วกัน เราจะใส่ตัวนี้ไปแล้วกันนะครับ ที่ ไอ ดี สอง นะ ยังไงครับช็อตนี้ครับ ยังไงครับนัตสึเหมือนกับจะ นัตสึเหมือนกับจะโต้ตอบได้นะครับ ตอนนี้ผมจัดเตรียมที่ ไอ ดี สอง ไว้เสร็จแล้วนะครับสำหรับตัวต่อไป แต่ตอนนี้นัตสึกำลังดวลเดือดกับ HITAGI นะครับธาตุไฟชนน้ำนะครับ ปกติน้ำจะต้องจบเกมแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำยังยื้อกับไฟได้อยู่นะครับ น้ำชนไฟนะ ตัวต่อไปแพ้ธาตุเนี่ยจะจะยื้อไหวไหมเนี่ย HITAGI เอาวะนัตสึตายหมู่นะครับ นัตสึมีแต่ skill damage นะครับ ไม่มี skill buff หิวเลือดนะครับ นัตสึมี skill เพิ่มความเร็วการวิ่งแล้วก็เพิ่มอัตราการหลบ skill นะครับ แล้วก็ damage สามพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับนัตสึนะ ยังไงครับ ยังไง ยังไงครับตอนนี้ ยังไงครับ ยังไงครับช็อตนี้ยังไงครับ นัตสึก็ยังยื้อได้นะครับ ตอนนี้นัตสึก็ยังยื้อได้นะครับ ไม่น่าจะไหวแล้วนะครับนัตสึนะครับนัตสึ ไอ ดี สอง เป็นเกียร์ค้อนรองเท้าแล้วก็แหวนลีโอนาร์ดหน้าโง่หนึ่งอันนะครับ โอเคนะครับ นัตสึนะครับ เกียร์ HITAGI ดีกว่านะครับ แต่นัตสึยังยื้อได้อยู่นะครับ เกียร์ HITAGI ผมใส่เกียร์ไอ้นั้นไปอ่ะเขาเรียกว่าอะไรแล้ววะเกียร์คริสต์มาสคริสต์มาสแล้วก็ใส่คริสต์มาสเจ็ดดาวไปอีกหนึ่งชิ้นนะ ก็นัตสึก็ยังยืนไหวอยู่นะครับ ถึงจะแพ้ธาตุก็ตามนะ ก็เรียบร้อยนะครับ เป็น HITAGI ที่ชนะได้นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ตัวที่สามกันเลยครับ ไปครับผม มาเจอกันต่อที่ตัวที่สามนะครับ เป็นการดวลเดือดกับตัวเมนที่ผมอยากได้นั่นเองนะครับ ก็เป็นการดวลกันระหว่างเอเลนเยเกอร์นั่นเองนะครับเอา เอเลนมี buff อมตะนะครับ โอเค เอเลนมันมี buff อมตะนะครับ ข้ามไปแล้วนะครับ ข้าม ข้ามมาแล้วครับ ยังไงครับ ข้ามมาแล้วครับ เอเลนเขาจะข้ามไปตีป้อมหรือเปล่าครับช็อตนี้ยังไงครับ เอเลนเขาไปจะข้ามไปตีป้อมได้หรือเปล่าครับ เอเลนยับยังไงครับ เอเลนเขาข้ามรัวๆนะครับ HITAGI ยังยืนนานอยู่ด้านหน้าครับ เอาตายไปแล้วนะครับช็อตนี้ยังไงครับ เอเลนนะครับ ยังไงครับ เอเลนนะครับ เอเลนกำลังข้ามมาอีกรอบเป้า เอเลนไม่ข้ามมาตีป้านนะ อย่าบอกนะครับว่าเอเลนจะแพ้ เอเลนนี่ผมใส่เกียร์ค้อนชุดคริสต์มาสแล้วก็กระเป๋านะครับ ขอแก้ไขข้อมูลนิดหน่อยนะครับ เอเลนผมใส่เป็นเสื้อเสื้อฮาโลวีนนะครับ ไม่ใช่ชุดคริสต์มาสตามที่พูดไปในคลิปนะครับ หรือไม่ทุกคนก็สังเกตบนมุมสองมุมบนซ้ายกับมุมบนขวาก็ได้ครับว่าผมจะตั้งตัวกับเกียร์ไว้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ แล้วก็ยังไงครับช็อตนี้ เอเลนนะครับ เอเลนกำลังข้ามไปอยู่นะครับ ยังไงครับ เอเลนสู้กับ HITAGI ด้านหน้านะครับ เอเลนอยู่หน้าประตูนะ เอเลนออกมารัวๆเลย เอเลนออกมารัวๆเลยยังไงครับ HITAGI ก็ยังยื้อได้อยู่นะครับ จะยื้อจนถึงฟ้าผ่าหรือเปล่านะครับสำหรับ HITAGI นะครับ ก็ยังไงช็อตนี้ยังไง ยังไงอะยังไง HITAGI HITAGI ยื้อครับ ยื้อยังไง ยื้อยังไงกำลังจะแพ้แล้ว เลือดป้อมลดแล้ว เลือดป้อมลดแล้วยังไง เอเลน เอเลนยังไง เอเลน เอเลนยังไง เอเลนยังไง HITAGI HITAGI กับเอเลนยังไง ฟ้าผ่าเรียบร้อยนะครับสำหรับ HITAGI ก็ยังยื้อได้นะครับ ถึงจะแพ้ธาตุนะ ก็สำหรับ ไอ ดี สองนะครับ ผมไม่มีตัวพลังธาตุไม้ที่เป็นแบบตัวไม่ข้ามแบบเอเลนนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวตัวสุด เดี๋ยวตัวสุดท้ายนี่ผมจะเอาแบบตัวสายอะไรดี อ่า สายยื้อดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันที่ตัวที่สามครับ ไปครับผมเอ้ย ตัวที่สี่ดิ เออ อย่ารอนะครับ เจอกันต่อที่ ไอ ดี สี่ นั่นเองนะครับ เดี๋ยวนะ เอ้ย ไม่ใช่มาเจอกันต่อที่ตัวที่สี่นะครับ เป็น Goblin Slayer นั่นเองนะครับ อ้าว แล้วทำไมเครื่อง อ้าว เน็ตกากตึงๆนะครับ แต่ตอนนี้มันขึ้นมาเป็น Goblin Slayer แล้วนะครับ ยังไงครับ ตอนนี้ครับ Goblin Slayer เขามีอมตะนะครับ แต่ HITAGI damage ไม่ทะลุนะครับ ยังไงครับ HITAGI ปะทะ Goblin Slayer นะครับ อ่ากดอมตะมากดลูกไฟกดแช่แข็งไปนะครับสำหรับเกียร์ Goblin Slayer ก็เป็นเกียร์คอรองเท้ากระเป๋านะครับ ตอนนี้ Goblin Slayer มีติดเฮือกสุดท้ายหนึ่งตัวนะครับ เอาตายไปอีกหนึ่งตัวนะครับ เมื่อกี้เห็นอยู่ยังไงครับช็อตนี้ เกียร์เกียร์ Goblin Slayer ดีกว่าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ต้องเอ้ยเกียร์เกียร์ HITAGI ดีกว่าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ต้องห่วง เกียร์ Goblin Slayer มัน <laughs> เกียร์คอรองเท้ากระเป๋าอะเอาง่ายๆ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเป็นทีมหลักเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวก็น่าจะใช้ น่าจะเล่น พี วี พี แล้วนะครับสำหรับ HITAGI นะ ก็เดี๋ยวจะมา battle คร่าวๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็ซีรีส์ Battle Ranger ตัวที่ เอ้ย ไม่ใช่ รีวิว Ranger ตัวเก่าในครั้งตัวที่สามจะเป็นตัวอะไรก็อย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วก็สำหรับสำหรับการทำคลิปต่อๆไปนะครับ อุ้ย ผม ผมขออนุญาตเรียงความใหม่นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วก็คลิป Ranger ตัวที่มีในคลังผมจะเป็นตัวอะไรในตัวต่อไปนะครับ ก็รับชมกันได้เลยนะครับ ใน week หน้านะ week หน้าเดี๋ยวผมจะลงคลิป Battle Ranger ไม่ใช่ดิ รีวิว Ranger ในคลังดีโอ Battle Ranger อะไรหลอนแล้วผม ไม่หลอนแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอุ๊โอเค ผมเจออะไรใน ไอ ดี สองด้วย โอเค แต่ผมก็จัดทีมเต็มเข้า ไอ ดี สอง ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว พี วี พี League ตกเนาะ เข้าใจด้วย ละไว้ในฐานที่เข้าใจ ยังไงครับตอนนี้ครับ ยังไงครับ HITAGI ก็ยังยื้อกับ Goblin Slayer อยู่หน้าบ้านนะ ยังไงฮะ เรียบร้อยเป้า เรียบร้อยเป้า HITAGI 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 ยังไง HITAGI น้องเขายังยื้อได้ น้องเขายังสู้จนวินาทีสุดท้ายนะครับ แต่ก็ Goblin Slayer ก็น่าจะชนะอยู่ดีนะครับ เนื่องด้วยจากไม่รู้สิ Goblin Slayer มันมีอมตะนะครับ แล้วก็มีฮิวเลือดด้วยอ๋อมีฮิวเลือดด้วยเหรอ ผมไม่รู้ <laughs> ขอโทษครับ โอเคนะครับ HITAGI ก็น่าจะแพ้ไปอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็ชนะนัตสึได้แต่ก็ตึงอยู่เหมือนกันนะครับ โอเค ผมปิด linerangers ที่เครื่องสองไปก่อนแล้วกัน เออเออ ออกไปแล้วนะ ยังไงครับ HITAGI ก็ยังยื้อกับ Goblin Slayer อยู่นานมากๆเลยนะครับ ยังไงครับเมื่อกี้เลือดป้อมลดไปนิดนึงแล้วเหมือนกับ HITAGI จะยืนไม่ไหวแล้วก็แพ้ไปในที่สุดเรียบร้อยนะครับ ก็เป็น Goblin Slayer ที่ได้ชัยชนะไปนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะใน Ranger แต่ละตัวเดี๋ยวผมจะขึ้นเกียร์ไว้ด้วยนะครับ เผื่อ <laughs> เออเผื่อไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ พี วี พี ทีมเต็มกันเลยนะครับ โอเคมากันที่ทีมเต็มนะครับ ทีมเต็มก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเกียร์ HITAGI ก็ประมาณนี้นะครับ เผื่อให้ดูอีกรอบนะ ไปครับ เราจะมารี พี วี พี กันเลยนะครับ ก็ไปครับทีมแรกก็จะเป็นทีมโอชิตผมจะหาทีมที่มีไม้น้อยๆหน่อยนะครับ เพื่อ HITAGI จะได้ยืนได้ อ่า เราจะตี อ่า ตี ตีทีมนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับ HITAGI นะครับ ตาแรกนะ ผมอาจจะ พี วี พี แค่ตาเดียวนะครับ เพื่อที่จะเป็นการ save เวลาในคลิปหน่อยนะครับ โอเค ผมจะตี พี วี พี แค่ทีมนี้ทีมเดียวแล้วกันนะครับ ไปครับ กดไปเลยนะ HITAGI อยู่ทีมหลักนะ โอเค ยังไงครับ ยังไง ยังไง ออกตัวมายื้อได้เป้า ทีมเขามีดาวินชีด้วยนะ ไปครับ ไป <laughs> ล่าสุด HITAGI ไม่ได้โชว์ครับ เป็นหนอนแสงกับเจมที่จะได้โชว์กับรวมถึง <laughs> โพไซดอนด้วย อ๋อ กดอมตะครับ เขากดน้ำแข็งมากดอมตะเลย โอเคนะ หนอนแสง โอเค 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 แล้วก็สำหรับการรีวิว Ranger ตัวเก่าในครั้งนะครับ อี พี หน้านะ อี พี สาม นะครับ น่าจะต้องเป็น week ต่อไปนะครับสำหรับ Battle Ranger นะ เอ้ย ไม่ใช่ Battle Ranger สิ โอ้ ทำไมต้องเป็น Battle Ranger ด้วย มันคือการรีวิว Ranger เออ โอเคครับ โอเคนะครับ สำหรับทีมนี้ผมก็สามารถชนะได้นะครับ แล้วทำไมดุริยางไป เอ่อ ดุริยาง <laughs> ดุริยางล้ำอนาคต เรียบร้อยนะครับ ชนะเรียบร้อย เอาเน็ตกาก <laughs> เออ ชนะได้แล้ว เรียบร้อย ก็สำหรับการรีวิว HITAGI ในรอบนี้นะครับ ก็กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับการรีวิว HITAGI ใน อี พี นี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ สวัสดีครับ